สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำสินค้าอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นพัดลม สิบหก นิ้วแบบสไลด์ นะครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้ายี่ห้อของ CROWN นะครับผม เป็นแบรนด์ไทยแท้ๆเลยมาตรฐานมอกนะครับ ด้วย ภายใต้แบรนด์ CROWN ประสบการณ์นะครับ มีประสบการณ์ทางด้านพัดลมเนี่ยมามากกว่า ห้าสิบ ปีเลย นะครับ สำหรับตัวนี้ การรับประกันนะครับผม ก็มอเตอร์รับประกัน หนึ่ง ปีเต็ม นะครับ ถ้ามีปัญหาสามารถเปลี่ยนได้ภายใน หนึ่ง เดือนนะครับ ไม่มีการซ่อมเปลี่ยนให้เลยนะครับ ตัวนี้สไลด์สามารถปรับได้ สาม ระดับนะครับผม ระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่สอง แล้วก็ระดับที่สาม นะครับผม สามารถปรับได้ สาม ระดับ นะครับ ปรับ ความเร็ว ของใบพัดนะครับ ได้ สาม ระดับเช่นกัน ระดับที่หนึ่งนะครับ ระดับที่สอง ระดับที่สาม นะครับ ถือว่าลมแรง กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนเรื่องของสี ก็จะมีสีชมพูนะครับ สีม่วง สีฟ้า นะครับ แล้วก็สีส้ม นะครับผม ตัวนี้วัสดุถือว่าแข็งแรงทนทาน นะครับ แล้วก็เสียงพัดลมนี้ เบามาก นะครับผม ตัวนี้อัตรากินไฟอยู่ที่ หกสิบ วัตต์นะครับ รองรับแรงดันไฟฟ้า สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ขนาดความถี่อยู่ที่ 50Hz นะครับผม ก็ใครสนใจนะครับ สามารถสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยนะครับ ผ่านร้านของเราได้เลย ขอบคุณมากครับ